ก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกันยายน วันนี้ก็วันที่สามกันยายนพี่น้อง ก็เหมือนเดิมยังไม่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีน้ำเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็ กับผมก็เห็นหลายคนเขาก็เริ่มเอาปุ๋ยไปใส่พี่น้องเริ่มเอาปุ๋ยไปใส่ สำหรับข้าวรับรวง ก็มี เอฟ ซี คนถามมาบอกว่า คือถ้าสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ย เราฉีดยาคุมหญ้า ได้ไหม ในช่วงเนี้ย ในช่วงที่ข้าวตั้งท้องหรือว่าเริ่มตั้งท้องเนี่ย ก็คือบางบางพื้นที่ก็เริ่มกลมเนาะ คือถามว่ามันมันมีผลกระทบไหม ถ้าเราจะฉีดยาฆ่าหญ้าช่วงนี้แต่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปก่อนเนี่ย คือมันมันมันก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันมันมีผลกระทบอยู่แล้วพี่น้อง เออมันมีผลกระทบอยู่แล้วเออสำหรับข้าวเนาะเพราะว่าข้าวมันก็เป็นเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับหญ้าเนาะเออยาฆ่าหญ้าก็ เวลาเราฉีดไปมันก็กระทบ กระทบกับข้าวธรรมดาพี่น้องกระทบแน่นอนอยู่แล้ว เออแต่ส่วนที่ว่าจะกระทบมากกระทบน้อยก็ อยู่ที่ตัวยาที่เราเอามาฉีด เออแต่ถามว่ามันฉีดได้ไหม ก็คือว่าหลายคนมันหลายคนก็มีเหตุผลเนาะเออหลายคนก็มีเหตุผล แม่นบ่บางคนก็ขี้คร้านตัดแม่นบ่บางคนก็กลัวว่า ไอ้ กลัวว่ารวงข้าวมันจะเล็กเออก็ฉีดยาเอา เออก็คือคือว่าทำนามันมันไม่มีผิดไม่มีถูกพี่น้องเออทำนามันไม่มีผิดไม่ถูกอืมก็อยู่ที่ความชอบและความถนัดของแต่ละคน เออส่วน พี่น้องที่ถามมาว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้วเออประมาณมือสองมือเออแล้วก็ เราจะฉีดยาฆ่าหญ้าตามไปอีกนี่ มันมีผลกระทบไหมมีแน่นอนพี่น้อง กระทบแนวไหนมันก็จะทำให้ข้าวนี่พี่น้อง มันจะชะงัก ชะงักแนวไหน ก็ชะงักการเจริญเติบโตชะงักทุกอย่างพี่น้องเออชะงักในเรื่องการสังเคราะห์แสงชะงักในเรื่องของการกินปุ๋ยเออชะงักในเรื่องของการสมมุติว่าช่วงนี้มันกำลังตั้งท้องกระบวนการมันก็ชะงักทุกอย่างพี่น้อง เออแม่นบ่ พอมันชะงักการดูดซึมหรือว่าการกินปุ๋ย มันก็จะน้อยลงไปด้วย เออมันส่งผลกระทบอยู่แล้วพี่น้อง เออแต่มันก็ผมคิดว่ามันมัน ก็กระทบไม่มากหรอกเพราะว่าช่วงนี้มันมันเป็นช่วงไอ้ ต้นเดือนกันยายนอยู่อืมเพราะว่ามันก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะอยู่พี่น้อง เออคือถ้าจะฉีดจริงๆก็ต้นเดือนกันยาช่วงนี้ก็ฉีดได้อยู่ เอออาจจะกระทบบ้างแต่มันก็คือว่าเนาะ มันก็ต้นข้าวมันก็มันมันยังไม่ คือมันยังไม่ เออเนี่ยมันยังไม่เป็นมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไอ้ ไอ้ระบบร่างกาย ระบบไอ้การสืบพันธุ์ของมันที่ ที่เยอะ อืมเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นต้นเดือนพี่น้อง แต่สำหรับไอ้ใครที่จะฉีดยาในช่วง ไอ้กลางเดือนกันยานี่ อันนั้นน่ะคือกระทบกระทบเยอะเลยแหละพี่น้อง เออเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ คือ ข้าวเนี่ยมันมันกำลังสร้างรวงไงพี่น้อง คือ ช่วงนั้นน่ะข้าวประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วน่ะคือมันสร้างรวงแล้วน่ะเออมันเริ่มสร้างรวงแล้วอ่ะอืมแต่ช่วงนี้น่ะ ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเออประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ข้าวที่กลมอ่ะเออเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ยังไม่ได้กระทบเยอะอะไรมากมาย เออถามว่าฉีดได้ไหมก็ฉีดได้พี่น้อง เออแต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ คือว่าแล้วผมผมเฮ็ดนาผมบ่ค่อยไม่ค่อยใช้ ยาฆ่าหญ้าพี่น้อง <coughs> ผมสิสมนาผมสิตัดเอาพี่น้องผมสิตัดเอา เออถ้ามีน้ำนะเออ แต่บางคนก็คือว่าเนาะมันมันพื้นที่ก็บ่คือกันเออขนาดผมพูดไปซะขนาดนี้ก็ยัง ยังมีคนมาโจมตีผมเลยเออหาว่า อย่างนั้นอย่างนี้หาว่าผมมั่วอย่างนั้นอย่างนี้มันมันก็มันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่มุมมอง เออจิปาถะคือว่าเราคือประสบการณ์ของคนเฮากับบ่คือกันเออที่ผมทำมามันเป็นแบบนี้เออมันเจอแบบนี้ เออผมก็พูดแบบนี้แม่นบ่ล่ะเอออาจจะอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนก็ ก็คือว่าเนาะเออคนเรามันต่างแนวคิดต่างมุมมอง เออก็ คือว่าไม่ว่ากันพี่น้องไม่ว่ากันเออก็แสดงความคิดเห็นมาได้ เออก็ ขอให้ไปในเชิงที่สร้างสรรค์แล้วกัน เอออย่าไปด่าอย่าไปว่ากันเนาะแม่นบ่เอออะไรผิดถูกเราก็ว่ากันไปตามนั้นเออถ้าผมแนะนำผิดก็เออก็คอมเมนต์มาบอกอะไรกันได้พี่น้อง เออแม่นบ่เพื่อ เพื่ออย่างก็เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เออเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนาเฮาเออก็คือว่าทุกคนมันชาวนาเหมือนกันพี่น้อง เออชาวนาคือกันมีหยังก็ให้บอกกันเออ ก็สรุปก็คือพี่น้องสำหรับใครที่จะฉีดยาในช่วงนี้เออ กลัวว่ามันจะกระทบ ต้นข้าวไหมคือมันกระทบแน่นอนพี่น้องกระทบแน่นอน เออแต่มันก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นพี่น้อง เออแต่ผมเป็นห่วงในเรื่องถ้าฉีดยาปุ๊บเนี่ย ผมห่วงในเรื่องสารเคมีตกค้างพี่น้องสารเคมีตกค้างเพราะว่ายาฆ่าหญ้านี่มันมันแห้งพี่น้องมันแห้ง เออมันแห้ง มันซึมเข้าทางผิวหนังซึมเข้าทางร่างกาย ลมหายใจจมูกอย่างมันซึมเข้ามันอันตรายพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าจะทำถ้าจะฉีดก็ป้องกันให้ดีๆพี่น้องป้องกันให้ดีๆแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องฉีดดีกว่าพี่น้องตัดเอาดีกว่า แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้องไม่ต้องเชื่อผม เออเพราะว่าแนวคิดคนเฮากับเพื่อกันลองเอาไปพิจารณาไตร่ตรองดูพี่น้องเออมักไผมักมั่นคือว่าเนาะเออโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝนก็เบิ่ง เมฆลอย ว่าสิตกกับบ่ตกขาวๆก็ลืมๆว่าฝนจะตก เอออีสานล่างอีสานล่างฝนจะตกหนักตกหนักพายุฝนตกหนักพายุ มิดซีรีพี่น้องไม่มีแม้แต่สักเม็ด มิดอ้อยต้อยเลยนี่ ดูข้าวก็เหลืองหมดเห็นบ่กระจ่องกระแจงเลยนี่ ชักยามใดฝนสิมาอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม